ตอนนี้นะครับมันก็จะมีคำถามครับว่าถ้าแพทย์พยาบาลบุคลากร ทางสาธารณสุขเนี่ย จำกัดชั่วโมงการทำงานแล้วเนี่ยนะครับแล้วใครจะมาบริการผู้ป่วย แล้วโรงพยาบาลจะทำยังไงจะไปหา คุณหมอพยาบาลจากไหนมารันเวรแทนนะครับ ผมจะตอบคำถามนี้อย่างนี้ครับ คือถ้าเราไม่รู้ดีมานด์คือความต้องการแพทย์พยาบาลจริงๆว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องการหมอต้องการพยาบาลกี่คนเนี่ยนะครับเราลงเวรกันมั่วๆบางทีกรอบเนี่ยเราจะบอกว่าไม่ต้องการหมอพยาบาลแล้วนะโรงพยาบาลเนี่ยเพียงพอกับการบริการแล้วนะครับ มันจะไม่เกิดดีมานด์ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายที่ผมกำลังจะจะพยายามผลักดันเนี่ยก็คือร่างพระราชบัญญัตินะชั่วโมงการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ต้องบอกว่า ในฐานะที่ผมเป็นสวเนี่ยผมไม่ได้มีสิทธิ์เหมือนสสนะ ที่เข้าชื่อกันยี่สิบคนแล้วเสนอพรบได้เพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้เนี่ยผมเสนอในนามของประชาชนคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนผมต้องใช้เสียงตั้งหมื่นคนนะครับ ถึงจะเสนอเข้าไปในสภาผู้แทนได้นะครับ ทีนี้เนี่ยกฎหมายฉบับเนี่ยสมมติว่าถ้าผ่านสภาจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทุกท่านต้องฟังตรงนี้ให้ชัดเจน คือแพทย์พยาบาลบุคลากรทุกหน่วยงานเนี่ยจะถูกจำกัดเวลาโดยกฎหมายครับว่าคุณทำเกินเวลานี้ไม่ได้ ทีนี้ปัญหาคนจะกลัวมากเลยเอ้าแล้วโรงพยาบาลจะเอาคนจากไหนมันจะเป็นอย่างนี้ครับ พอจำกัดแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วทีนี้นะโรงพยาบาลเนี่ยรันเวรไปรันเวรหมอไปตามกรอบเวลาที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้เนี่ยรันไปได้ถึงสมมติว่ารันไปได้ถึง สองทุ่ม แล้วหลังจากสองทุ่มจะทำยังไงต่อ นี่แหละครับโรงพยาบาลต้องคิดแหละคุณต้องเพิ่มกรอบคุณต้องรับเจ้าหน้าที่เพิ่ม คุณต้องไปเอาคนที่เคยลาออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยกลับมาซึ่งถือเป็นการเดรนนะเดรนบุคลากรที่ลีกออกจากระบบไปแล้วเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบอย่างแยบยลเลยเพราะว่าคุณต้องไปจ้างเขากลับมาครับมันเป็นหน้าที่ของคุณมันเป็นหน้าที่ของผู้บริหารละเพราะอะไรเพราะว่าเราบริหารกันแบบ ไม่สนใจแรงงานของสาธารณสุขมานานเกินไป นะครับ บุคลากรนะสมมติว่าห้าสิบคนเนี่ยทำงานเท่ากับบุคลากรหนึ่งร้อยคนมานานแล้วครับ ซึ่งคนเหล่านี้เขาไม่ไหวแล้วนะห้าสิบทำร้อยนะบางคนเนี่ยท้องแปดเดือนนะ ควงเวรบ่ายควงเวรดึกแล้วต่อเช้า นะครับถามว่าเขาทำไปเพื่ออะไรครับเขาทำเพราะเขาอยากได้เงินเหรอครับ จริงๆผมจะบอกไม่ใช่เลยนะเขาทำเพราะไม่มีคนดูแลคนไข้และรัฐเนี่ยแหละไม่ดูแลเขาว่าคุณต้องไม่ใช้งานเขาหนักขนาดนั้น คนอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่ของสาธารณสุขเนี่ยพูดตรงๆนะ เอาเงินก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าการพักผ่อนเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักที่ทำให้เขาลาออกครับเชื่อผม ผมคิดว่าใช่แน่และเราต้องแก้ตรงนี้นะครับถ้าเรา ไม่ดำเนินการอย่างนี้สักทีหนึ่งนะครับ จากคนห้าสิบคนทำงานร้อยคนเนี่ย ห้าสิบคนนี้ก็จะทนไม่ไหวครับ และเขาจะลาออกไปอีกครับมันจะเหลือสี่สิบคนเหลือสามสิบคนเหลือยี่สิบคนครับ ยี่สิบคนทำงานเท่ากับร้อยคนโดยหัวหน้าบังคับว่าต้องทำนะ ไม่ทำเนี่ยจะไม่มีใครดูแลคนไข้ นะครับคุณเสียสละนะคุณต้องเสียสละคุณเรียนมาแล้วคุณรับต้องรับผิดชอบ คำนี้ผมบอกได้เลยนะว่าบุคลากรทางสาธารณสุขเนี่ยแบกรับ กับคำคำนี้มานานมากแล้วครับแน่นอนครับพวกเราเสียสละแน่นอนครับเราทำงานนะ มากกว่าคนอื่นๆในประเทศนี้มามากมายและนานมามากแล้วครับพวกเราต้องคิดถึงเขาให้มากขึ้น และถ้าพวกเขานะหมายถึงบุคลากรทางสาธารณสุขในทั้งหมอทั้งพยาบาลเนี่ย ได้พักผ่อนเพียงพอได้มีค่าตอบแทนที่เพียงพอซึ่งกฎหมายที่เราจะเสนอเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะพูดถึงค่าตอบแทนด้วยนะซึ่งจะได้มากขึ้นด้วยนะครับเขาจะอยู่ในระบบได้มากขึ้น จากห้าสิบจะกลายเป็นหกสิบครับเพราะเป็นเป็นหน้าที่ของผู้บริหารแล้วว่าจะต้องคุณจะต้องไปเอาคนกลับเข้าสู่ระบบให้ได้เป็นเจ็ดสิบเป็นแปดสิบและเมื่อไหร่ก็ตามที่แนวโน้มมันเป็นขาขึ้นนะครับทุกท่าน เชื่อผมอย่างหนึ่งว่าระบบสาธารณสุขจะเข้มแข็งขึ้นมากเลยครับ แต่ตราบใดก็ตามที่เวลาคนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีคนมาบอกว่า โอ้ยไม่มีทางแก้ได้ปัญหานี้หมักหมมมานานแล้วอะไรต่างๆอย่างเนี้ยนะครับ อย่าอย่าคิดอย่างนั้นพวกเราต้องเริ่มครับผมคิดว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสาธารณสุขแล้วครับ ตัวผมเองเนี่ยมามารู้เรื่องของกฎหมายมารู้เรื่องของพระราชบัญญัติต่างๆผมจึงเห็นช่องว่าเราอาจจะเสนอ ช่องนี้เข้าไปได้ช่วยนะครับจริงๆผมต้องเรียนทุกท่านว่า ผมอ่ะ พอได้ร่างกฎหมายจากอาจารย์หมอเมธีเนี่ย ผมได้กระจายร่างเนี่ยไปขอความเห็นเพื่อนๆนะที่เป็นสสหลายท่านนะเพราะอะไรเพราะสสเนี่ยแค่ยี่สิบคนเท่านั้นเองครับเขาเสนอร่างกฎหมายได้แล้ว แต่ผมก็เข้าใจเพื่อนผมนะว่าสสแต่ละท่านเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัด คือเวลาที่เขาได้ร่างกฎหมายเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเขาเองได้คนเดียว เพราะว่าเขามีพรรคใช่ไหมครับเขาต้องเอาเข้าพรรคเอาเข้ากรรมการบริหารเอาเข้ากรรมการที่ดูแลเรื่องสาธารณสุขเพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยมันใช้เวลานานจริงๆนะครับ ผมก็เลยว่าเอาละไม่เป็นไรนะเราก็ดำเนินการยื่นของเราไปเลยนะครับเราใช้ผู้ริเริ่มโครงการเนี่ย ยี่สิบชื่อนะผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับยี่สิบคนเนี่ยนะครับผมก็จะทำเรื่องละวันนี้ทำเรื่องละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปขอลายเซ็นของผู้ริเริ่มสักยี่สิบกว่าคน เสนอเข้าสภาไปก่อน สภาผู้แทนนะ ถ้าสักอาจจะใช้เวลาอีกสัก สองสาม อาทิตย์นะถ้าสภามีการแก้ไขเราก็กลับมาแก้ไขถ้าไม่แก้ไขเราก็เอาตามนั้นหลังจากนั้นกระบวนการมันก็จะเป็นการขอร่าขอล่ารายชื่อนะครับทุกท่านนะครับต้องช่วยกันละ แค่ หนึ่งหมื่น คนผมคิดว่าไม่ยาก แค่บุคลากรสาธารณสุขก็มากมายแล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปของผมเนี่ยก็รู้ว่าผมมีเจตนาอย่างไรผมมั่นใจครับว่าทุกท่านก็จะมาช่วยกันลงชื่อหมื่นคนผมมองว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับสำหรับพวกเรา เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ปัญหาของประเทศชาติในวงการสาธารณสุขมันต้องแก้ครับยังไงมันก็ต้องเริ่มครับ อย่าบอกว่า ทำแบบนี้ไปแล้วมันเดี๋ยวจะเกิดปัญหาโน้นปัญหานี้ผมบอกได้เลยเริ่มไปก่อน แล้วเจอปัญหาข้างหน้าเราไปช่วยกันแก้แก้ต่อไปแก้ต่อไปดีกว่ามานั่งคิดนั่งฝันนะครับเหมือนนักวิชาการอ่ะแบบคิดไปเรื่อยๆแต่ไม่ไม่ action สักทีนะครับ ไม่ได้เราต้องเริ่มวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกทุกท่านว่า ผมพยายามจะเริ่มให้นะภายในอาทิตย์นี้เลยนะครับแล้วทางฝั่งสสสมมติว่าเขาเห็นด้วยเขาก็อาจจะเสนอร่างกฎหมายประกอบประกบกันเข้าไปนะครับก็ก็ดี มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นกฎหมายที่ผมร่างกับอาจารย์เมธีเท่านั้นนะครับมันเป็นกฎหมายของใครก็ได้ที่ได้ประโยชน์กับชาวสาธารณสุขนะครับพวกเรายินดีทั้งนั้นนะครับแล้วก็ต้องให้เครดิต ร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับอาจารย์หมอเมธีเนี่ยท่านเป็นผู้เริ่มมาหมดเลยนะครับผมบอกตรงๆว่าผมคอมเมนต์นิดเดียวแก้บางจุดเท่านั้นเองนะครับแต่อาจารย์เมธีก็กรุณาเอาชื่อผมเป็นผู้ประกอบเป็นผู้ร่างด้วยนะครับก็ต้องเรียนทุกท่านด้วยความจริงใจอย่างนี้นะครับ มาเริ่มต้นไปด้วยกันนะครับแล้วก็เวลาที่ต้องขอเสียงทุกท่านก็ผมต้องรบกวนทุกท่านช่วยกันลงให้ผมด้วยนะเพื่อแก้ปัญหาให้ชาวสาธารณสุขเพราะถ้าแก้ปัญหานี้ได้ ประชาชนคนไทยจะมีความสุขขึ้นแน่นอนจะแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับ การแพทย์ของเราความก้าวหน้าเนี่ยทัดเทียมกับต่างชาติแล้วแต่ปัญหาด้านความเหน็ดเหนื่อยของบุคลากรปัญหาเรื่องของรายได้ของบุคลากรยังเป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการดูแลมากเท่าที่ควรนะครับผมหวังว่าการเริ่มต้นก้าวนี้จะเป็นก้าวที่สำคัญให้วงการสาธารณสุขนะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ใครเห็นคลิปนี้ ฝากช่วยกันกระจายต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ